สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับการเล่าเรื่องผ่านไพ่หรือการทำนายดวงนะที่เราจะมาเจอกันในช่วงกลางคืนสบายๆวงเล็บหรือเปล่า นะฮะ <laughs> นะวงเล็บหรือเปล่าเพราะอะไรอากาศร้อนมากนะครับนะพูดไปเหงื่อแตกไปอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะใช้สำรับนี้นะเป็นการเปิดไม่เอาดีกว่าเอาสำรับนี้ดีกว่านะครับเปิดประเด็นนะเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องไปพร้อมๆกันนะครับยังไม่มีหัวข้อ นะครับเล่าเรื่องด้นสดไปเรื่อยๆนะครับ ขอขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆยอดวิวเนี่ยคือกำลังใจของ Son of the Sun อย่างแท้จริงเลยนะครับนะโอเค อ่ะวันนี้ไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรนะครับอากาศร้อนๆขอหัวข้อสบายๆชิลๆหน่อยแล้วกันเนาะ นั่นเปิดประเด็นมาก็ไม่ชิลแล้ว5ไม้เท้า ความวุ่นวายความยุ่งเหยิงความสับสนในความรู้สึก เปิดประเด็นมาด้วยใบนี้เนี่ย ชัดเจนเลยว่าวันนี้หัวข้อน่าจะเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะครับซึ่งเป็นหัวข้อยอดฮิตของช่องซันเลยก็ว่าได้นะ ความสับสนความกังวลความวุ่นวายใจนะ มีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น ในความรู้สึก นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าพลังงานเนี่ยมันเป็นพลังงานของเพื่อนๆหรือเปล่า นะ แต่ที่รับรู้ได้เลยคือมันไม่ใช่พลังงานที่โอเคนัก อ่ะเดี๋ยวเปิดไพ่ไปเรื่อยๆนะครับเราจะค่อยๆเล่าเรื่องไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมเคยบอกว่าหลังๆเนี่ยผมชักชอบแล้วนะครับผมการเปิดไพ่ด้นสดเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยตายตายเดท ขอไปต่อนะขอไปต่อ ขอไปต่อนะขอไปต่อนะขอไปต่อขอไปต่อ The Fool เด็กถือเหรียญ โอ้ เอาแล้วไง สังหรณ์ไม่มีพลาดเลยนะว่าวันนี้จะต้องทำ มันน่าจะเป็นหัวข้อในแนวนี้แน่ๆนะครับ เกี่ยวข้องกับ คนที่เคยจบความสัมพันธ์หรือ คนที่ไม่ได้ติดต่อกัน แล้วนะฮะอันนี้ชัดเจนมันมีคำว่าเดทมันมีไพ่เดทขึ้นมาแล้วมีห้าไม้เท้านะครับรับรู้ได้จาก intuition ว่าเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์แน่นอน คนคนนี้คนที่เคยจบความสัมพันธ์คนที่เคย เลิกรากันไป ยุติความสัมพันธ์ไม่ได้มี connection หรืออะไรกันอีกต่อไปแล้ว นะครับนะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ ขึ้นทุกธาตุเลย นะครับเอาเป็นว่าเป็นคนที่คุณเคยคบเคยรู้จักนะครับแล้วมันยุติความสัมพันธ์กันไปแล้ว มีความรู้สึกบางอย่างอยู่ในใจ มันเป็นความรู้สึกลึกๆที่เขาไม่กล้าแสดงออก หรือในอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็น Page of Pentacles น่าจะเป็นสิ่งที่อยากทำมากกว่า สิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากจะแสดง เพื่อ ให้มันปรากฏชัดเจนแต่มันมีสี่ถ้วยคั่นคือมันไม่ได้ แสดงออกมามันถูกเก็บเอาไว้หรือไม่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะแสดงออกแต่แรกอยู่แล้ว มันกลายเป็นสิ่งที่เกิดเป็นห้าไม้เท้าอ่ะคือความสับสนในหัวใจว่าเอ๊ะฉันจะทำสิ่งนี้ดีไหม ฉันควรจะพูดออกไปไหม ฉันจะแสดงออกดีหรือเปล่า ควรจะพูดไหม อันนี้ผมขออนุญาตอนุมานไปก่อนนะ น่าจะเกี่ยวข้องกับคุณนะผมว่า น่าจะเป็นพลังงานถึงคุณ นะครับถึงคุณแน่ๆแหละผมว่า มันขึ้นเป็นเด็กถือเหรียญ แสดงออก เล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างที่มันจับต้องได้ ถ้าแปลในแปลก็คือ อยากจะทำอะไรบางอย่างให้คุณได้รู้ ให้คุณได้ทราบ แต่เขาไม่กล้า กลัว ละอาย หรือรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นการตีกันนะครับสองความรู้สึกคือมันไฟกัน ระหว่างความรู้สึกที่อยากจะทำ แต่อีกใจหนึ่งมันก็กลัวไอ้ห้าไม้เท้าใบเนี้ย น่าจะหมายถึงสองใบนี้คืออยากแสดงออกอยากจะทำอยากจะพูดแต่ทำไม่ได้เพราะเกิดความกลัวความละอายหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเข้า หัวข้อความรักความสัมพันธ์นะครับจัดไป มีอะไรต่ออีกไหม อย่าหัวร้อนนะแต่ไพ่มันขึ้นอย่างนี้จริง สองถ้วย ความรักความห่วงใย ความรักความห่วงใย ห้าไม้เท้าไอ้ห้าดาบขออภัย กรุณาคอมเมนต์ด้วยคำสุภาพนะ ผมเห็นนะครับมีหลายหลายคนคอมเมนต์หยาบคายเยอะมาก คอมเมนต์ให้สุภาพนะครับเป็นอารยชนหน่อยนะ ถ้าใครคอมเมนต์หยาบคายมาผมขออนุญาตแบนทิ้งนะครับนะเพราะว่าผมสงสารเพื่อนๆที่เขาจะเข้ามาอ่านทีหลัง YouTube แต่ดีหน่อยตรงที่ YouTube เขาระงับการตรวจสอบเอาไว้ ถ้าผมเจอ ผมก็จะแบนทิ้ง2เหรียญ King of Wands โอเค สองถ้วยใบนี้น่าจะหมายถึงคุณ ถ้าฟังแล้วสะเทือนใจผมยกมือไหว้ก่อนนะยกมือไหว้ก่อนขอโทษก่อนนะขออ่านตามจริงนะครับ คนคนนี้รู้มาตลอดนะครับและเขารับรู้ได้ว่าคุณรักจริงๆนะ แต่ห้าดาบเขาทำมันพังเอง มันเป็นประโยคที่ค่อนข้างสะเทือนใจผมว่า แต่มันเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณนะ เขารู้ว่าคุณรักเขารู้ว่าคุณทุ่มเทเขารู้ว่าคุณจริงใจ แต่เขาทำมันพังเอง เพราะหนึ่งถ้วยปกติหนึ่งถ้วยจะเป็นไพ่ความหมายที่ดีนะแต่พอมาในบริบทตรงนี้หนึ่งถ้วยใบนี้มันคือคำว่าเอาแต่ใจ เอาแต่ใจ เอาแต่ใจเกินไปเอาแต่ตัวเองเกินไปโดยที่ไม่ได้แคร์เลยว่าคุณจะต้องรู้สึกอึดอัดแค่ไหน บางพลังงานนะย้ำนะบางพลังงานอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะครับ บางคนมองความรักของคุณ มีค่าเพียงแค่ ไม่อ่านดีกว่าแรงไป เอาประมาณนี้พอคือ เขา เอาแต่ใจ ทำมันพัง ทั้งที่รู้ว่าคุณก็รักก็แคร์ก็ห่วงเขามากแหละนะและเขาก็รู้ด้วยว่าคุณมีเขาแค่คนเดียว ถ้าพูดแรงไปผมขอโทษก่อนยกมือไหว้ เขามองว่าคุณเป็นของตายครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะใน คลิปไลฟ์โค้ชคลิปใด ละครคุณธรรมช่องไหนหรือแม้แต่แนวอย่างช่องผู้อ่านที่เป็นแนวเปิดไพ่ทำนายดวงอะไรเงี้ยมักจะพูดเตือนเป็นสิ่งเดียวกันว่าอย่าทำ กับใครเป็นของตาย มนุษย์ทุกคนมีความรักมีความรู้สึก มี หัวใจทั้งนั้น ซัน เคยอยู่ในจุดตัวผู้อ่านเองนะเคยอยู่ในจุดที่เคยเป็นของตายมาแล้วเพื่อนๆหลายๆท่านที่ผมเคยถามไปในคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการถูกทำให้เป็นของตายหรือการถูกเมินมันโคตรทรมานและมันโคตรเจ็บเลย ก็ไม่รู้นะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พลังงานต่อเนื่องจากคลิปเก่าไหมหรืออาจจะเป็นคลิปพลังงานใหม่เลยก็ได้ นะครับ เปิดต่อนะ เปิดต่อนะโอเคถ้ารู้สึกว่าสิ่งที่ผู้อ่านถ่ายทอดมันหนักไปปิดคลิปยังทันนะโอเคเปล่า ผมค่อนข้างแคร์เพื่อนๆนะครับไม่อยากให้เพื่อนๆต้องรู้สึกแย่ Judgment Judgment กับ เด็กถือถ้วย เขา เพิ่งเข้าใจ judgment คือความเข้าใจ เขาได้เข้าใจหัวใจของตัวเองลึกๆแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวขอเปิดก่อนว่าเข้าใจว่าอะไร เข้าใจว่าอะไรเข้าใจว่าสิ่งใดเอ่ย King of Swords โอ้โห ผมว่า FC ขาประจำผมไม่น่าจะปลื้มเท่าไหร่นะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอาจจะยังไม่เคยบอกนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆขาประจำที่มาคอมเมนต์คุยกับผมบ่อยๆนะครับหรือเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามาทีหลังอะไรเงี้ยถ้าคุณดึงดูดคลิปนี้นะ อย่างที่เคยบอกไปว่ามันไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญหรอกในโลกนี้การที่เราสองคนได้รู้จักกันหมายถึงผมกับเพื่อนๆนะได้รู้จักกัน มันต้องมีอะไรบางอย่างที่คล้ายกัน ทีนี้สิ่งที่ผมจะพูดมันหมายความว่ายังไง สิ่งที่จะสื่อก็คือ5ใบล่างเนี่ยมันได้บอกถึงเรื่องราวของคุณ กับเขา มันเห็นชัดเลยอะว่า ตัวคุณมีความพยายาม มากจริงๆมากแบบมากๆเลย กับการเป็นคนรักที่ดี ซื่อสัตย์ไม่นอกใจปรับปรุงตัว ทำหน้าที่พ่อบ้านแม่บ้านหัวหน้าครอบครัวที่ดีเป็นคนรักที่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่มันมีความจริงบางอย่างที่ผมฟังแล้วมันรู้สึกเจ็บแต่มันเป็นเรื่องจริงนะที่มันเกิดขึ้น คือบางครั้งเวลาคนเรามันทำดีหรือมันทำอะไรมากๆทำจนเป็นนิสัยอ่ะมันจะกลายเป็นความเคยชิน และไอ้คำว่าความเคยชินเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างร้ายกาจมากทีเดียว จนกระทั่งถ้าเกิดวันหนึ่งต้องเสียมันไป มันถึงจะคิดกันได้ ถึงจะรู้ได้ แล้วเรื่องราวตรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในพลังงานของความรักความสัมพันธ์นะในเรื่องราวของสถาบันของเพื่อน ครอบครัว ก็เป็นกัน เยอะ ผมรับรู้ได้อะถึงอันนี้เป็นข้อดีนะผมชมคุณก่อน ผมขอชื่นชมว่าคุณอะทำหน้าที่ได้ดีมากผมรับรู้ได้เลยว่าคุณที่ดูคลิปนี้ถ้าพลังงานนี้ดึงดูดนะคุณไม่มีเรื่องนอกใจเลย คุณไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้คนคนนี้ทุกข์ใจเลยคุณทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากด้วยความรักความใส่ใจจริงๆหุงหากับข้าวเปลี่ยนรีดพงรีดผ้าทำงานบ้านขัดรองเท้า ดูแล support กันในเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของการเอาใจใส่คุณทำเต็มที่ 100% ถ้าคุณเกิดโทษตัวเองหรือมีคำถามว่าฉันผิดอะไรขอให้คุณได้รับคำตอบโดยชัดแจ้งตรงนี้เลยนะว่า คุณไม่ได้ผิดอะไรคุณทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว นะครับคุณทำหน้าที่ดีสุดดังนั้นขอให้คุณจงภูมิใจคุณเป็นคนรักที่ดีที่สุดในชีวิตของใครสักคนหนึ่งได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือผู้อ่านขอยกนิ้วให้นะครับแล้วก็ขอส่ง mini heart ให้ด้วย คุณทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้ว นะครับ แสดงว่าพลังงานในวันนี้เป็นการอัปเดตนะครับถึงคนที่จบความสัมพันธ์ไป เขาตระหนักรู้เขารับทราบเขาเข้าใจแล้วว่า คุณแสนดีกับเขาจริงๆนะสิ่งที่คุณทำให้เขาทุกอย่างอ่ะ เขามองข้ามและเขาทำมันพังไป เนี่ยและเขาก็เพิ่งจะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำคือเขาอาจจะมองว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นเรื่องเล็กน้อยขอโทษนะถ้าฟังดูเจ็บ เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่โคตรยิ่งใหญ่เลย9ถ้วยเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจทำจริงๆทำให้เขาอย่างเต็มที่ ยามป่วยก็ดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัว ยามหิวก็กินด้วยกันอดก็อดด้วยกัน สู้ก็สู้ด้วยกัน แต่พอความสัมพันธ์มันจบลงไป แรกๆคุณก็สาหัสผมรับรู้ได้แรกๆคุณก็สาหัส สาหัสมากแต่คุณในวันนี้น่าจะสดชื่นขึ้นเยอะแล้ว พลังงานเนี้ยผมรับรู้ได้ว่ามันน่าจะนานแล้วเพื่อนๆคนคนนี้ที่จบความสัมพันธ์ไปนานแล้วครับ เอาเวลาที่เร็วสุดผมให้นะน่าจะครึ่งปีคือประมาณ6เดือน6เดือนเนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ผ่านมาแล้ว6เดือนเขาเพิ่งเข้าใจ ว่า คุณแสนดีกับเขาจริงๆนะ เมื่อวันเวลาผ่านไปเมื่อเขาได้ลองอยู่คนเดียวหรือได้ลองไปมีคนใหม่ เขาค้นพบว่า ไม่มีใครลงล็อก ไม่มีใครลงล็อก ไม่มีใครเข้าใจ หรือแทนคุณได้เลย แต่การเปรียบเทียบมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะอันนี้ก็ไม่ควรแต่ผมแค่อธิบายให้ฟังเท่านั้นเอง นะครับ คุณเป็นคนที่ช่างแสนดีเหลือเกิน ทำทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม แต่เขานั่นแหละที่ทำมันพังลงไปเอง เพราะความเอาแต่ใจความมีอีโก้และความหึงหวงจนเกินเหตุผมไม่ได้รับรู้ถึงเรื่องราวของมือที่3เลย แต่น่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์การสื่อสารและความหึงหวงจนเกินเหตุ มีเคสแบบนี้เยอะมากครับในโหนกระแสหรือในข่าวต่างๆที่ผมได้ลองศึกษาอย่างที่ผมเคยบอกครับนอกจากดูรายการ The Ghost อังคารคลุมโปงผมก็ดูโหนกระแส นะฮะดูหลายเคสอยู่เหมือนกัน เคสอย่างนี้ค่อนข้างเยอะครับกรณีที่แบบหึงหวงเกินเหตุ อะไรอย่างเงี้ยหรือใช้อารมณ์มากไปเอาแต่ใจคุณขัดใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันมีเคสอย่างนี้เยอะแล้วมันนำพามาสู่การสูญเสียคุณผมนับว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วคุณดึงดูดคลิปนี้น่าจะเป็นเคสที่โชคดีนะหลายคนงงมันโชคดียังไงคะเจ็บจะเป็นจะตาย อย่างน้อยคุณยังมีชีวิตรอดไง คุณยังมีชีวิตรอดคุณยังสามารถใช้ชีวิตและยังเดินหน้าต่อได้เพราะบางเคสและหลายๆคน ไม่ได้โชคดีแบบนั้น ส่วนไม่ได้โชคดีเพราะอะไรผมไม่พูดแล้วกันแต่มันเกิดแต่มันมีเรื่องราวที่ทำให้มันสะท้อนใจได้เยอะนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าตอนที่ผมมาทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้ดูโหนกระแสเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้นสดผมไม่มีทางรู้ว่าจะสื่ออะไร แล้วยังไงต่อ มีอะไรอยาก จะขยายต่อเพิ่มเติมไหมหรืออยากจะเล่าแค่นี้ ขอเพิ่มอีกนิดนึงนะเพื่อนๆนะ King of Chalice 3ถ้วย Knight of Swords ได้สำรับ10ถ้วย ยาดมครับยาดม ผมเป็นคนติดยาดม <laughs> ยี่ห้อโปยเซียนนี่ชอบมากเขาไม่ได้จ่ายนะแต่ว่ามันหอมจริงสีชมพู ลองคอมเมนต์คุยกันขำๆได้นะว่าเพื่อนๆติดยาดมยี่ห้ออะไรกันนะครับไม่ใช่ไม่ได้มีใครสนับสนุนนะ <laughs> สดชื่น แหมมีแรงทำงาน King of Chalice 3ถ้วย สาเหตุที่เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาพูด ถ้าคุณสงสัยนะว่าเขาจะมาทำอะไรกับคุณ อันนี้บอกชัดแล้ว ก็คงอยากจะติดต่อเข้ามาแต่ไม่ได้เป็นการรีเทิร์นนะครับสบายใจได้คงอยากจะเข้ามาขอโทษอยากจะเข้ามาติดต่อพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบแหละว่าตัวคุณในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะแต่เขาจะต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองก่อนเพราะว่ามันยังมีเรื่องของความรู้สึกผิดและความกังวลอยู่เหมือนกัน กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันเคยผ่านพ้นไปแล้วนะฮะ แต่ยังไงก็ตามเขาก็ดีใจครับถ้าเกิดเขารับรู้ได้ว่าคุณในตอนนี้มีความสุขและมีชีวิตที่ดี นะครับ ดีใจได้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีเรื่องราวของการยูเทิร์นอะไรเลยมันน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกัลยาณมิตรทั่วไปนะครับการแสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆคนก็มีชีวิตที่ดีหลายๆคนที่ดูคลิปนี้ก็ได้เริ่มต้นมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไปแล้วก็มีอยู่เยอะเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ย ผมว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำแต่เขาไม่กล้าก็คงจะเป็นการอวยพรหรือเป็นการแสดงความยินดีกับคุณนั่นแหละครับว่าคุณได้พบกับชีวิตที่ดีแล้วได้มีกินมีใช้ในทางของตัวเองได้ตามทำเนาบางคนก็ร่ำรวยมีชีวิตที่มีความสุขบางคนได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่อะไรแบบนี้ซึ่งผมว่าเขาน่าจะรับรู้ได้นะครับถ้าคุณไม่ได้แบบ บล็อกแต่ก็ไม่น่าใช่เพราะว่ามันเป็นเดทเลยอ่ะก็น่าจะมีการบล็อกมีการอะไรกันเกิดขึ้นยกเว้นถ้าเกิดเขาไปสมัครแอดเขาเพิ่มเติมหรือหาทางติดต่อช่องทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวลงท้ายด้วยตอนแรกจะใช้2สำรับอ่ะใช้สำรับเดียวก็พอแล้ววันนี้อ่ะเอา หมายถึงทาโร่นะ เดี๋ยวมาต่อกันด้วย Oracle กัน ข้อความถ้าเกิดสมมติว่าเขาพูดได้เขาจะพูดว่าอะไร อ่ะ สำหรับนี้นะไม่ได้ใช้ซะนานเลย The timing just wasn't right for us มันยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องยังไม่ใช่เวลาที่สมควร I wish I could take back my word ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะถอนคำพูดของเขาคืนแสดงว่าน่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดคำจาที่เขาเคยพูดจาร้ายๆอะไรเงี้ยใส่นะครับ ผมก็ยอมรับนะว่าผมก็เป็นผู้ชายประเภทซึนเดเระคือเป็นผู้ชายที่พูดแบบยอมรับนะโดยตรงซันเป็นคนปากไม่ตรงกับใจ นะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะค่อนข้างจะบ่นผมบ่อยรวมถึงคุณแม่ที่เสียไปนะครับบอกว่าเฮ้ยมีอะไรก็พูดตรงๆจะอ้อมค้อมทำพระแสงอะไร I wonder if you are happy without me ฉันฝันหรือฉันปรารถนานะ ถ้าเกิดคุณ มีความสุขได้โดยที่ไม่มีเขาซึ่งสมหวังแล้วนะครับคุณมีความสุขได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาแล้ว I'm starting to understand our connection ฉันได้เริ่มและฉันก็ได้เข้าใจ ในความสัมพันธ์ของเรา อันนี้น่าจะหมายถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับรวมถึงสถานะปัจจุบันที่มันควรจะเป็นเขาเข้าใจแล้ว นะเขาเข้าใจในสิ่งที่เป็นแล้วเข้าใจมันทุกอย่าง และผมว่าเขาคงไม่เรียกร้องอะไร นะ ก็โอเคครับพลังงานเริ่มต้นอาจจะตึงๆหน่อยแต่ลงท้ายด้วยความสวยงามก็ดีนะครับอ่ะในเมื่อ คนเรามันทำผิดพลาดกันไปอะไรกันไป และเขาเองก็ไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคุณนะ ถ้าผู้อ่านไม่เป็นการก้าวก่ายจนเกินไป คุณลองให้อภัยเขาได้ไหม ให้อภัย แต่ก็เรื่องของคุณนะว่าจะมีการติดต่อกลับไปพูดคุยไหมหรือจะอะไรยังไง เพราะผมดูแล้วเขาถ้าเป็นพลังงานในคลิปนี้ไม่น่าจะมีเรื่องของการ reunion เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยว่าไม่น่าจะมีการ reunion แล้ว แต่จะให้เหลือแค่ความทรงจำดีๆ หรือการเป็นกัลยาณมิตรช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อน เท่านั้นก็น่าจะพอแล้วเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็คือนะครับไม่ว่าพลังงานในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอให้ทุกคน happy นะกับพลังงานนี้ มันจะ happy ไหมอะ มันจะ happy ไหมก็ไม่รู้นะ แต่เป็นว่า หากมีข้อผิดพลาดประการใดที่ผู้อ่านได้อ่านได้ทำนาย หรือได้เล่าเรื่องผ่านไพ่ไปนะครับและทำให้คุณรู้สึกแย่ทิ้งเอาไว้ในนี้นะครับน้อมรับแต่พลังงานดีๆเอาไว้ก็พอนะ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับ ไม่ต้องดราม่ากันนะ ไม่ต้องไปอินอะไรกับมันมาก ฟังว่าเป็นนิทานสนุกๆก็พอนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมนะ สวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ จุ๊บๆ